ทฤษฎีบทของโรลและทฤษฎีบทค่าเฉลี่ยตัวอย่างที่ 2 นะ คุณลอกโจทย์ก่อนเหมือนเดิม คือให้ fx เท่ากับ 2 ยกกำลังx ยกกำลัง2ส่วน3บนช่วงปิดลบ8ถึง8จงหาค่า c ที่ทำให้ f prime c เท่ากับ fb ลบ fa ส่วนด้วย b ลบ a ก็คือเป็นทฤษฎีบทค่าเฉลี่ยนั่นเอง เราต้องเช็คก่อน 3 ข้อ 2 ข้อแรกก่อนนะง่ายๆเลย 1 fx เท่ากับอะไร x กำลัง2ส่วน3ก็คือเป็นไงเนี่ยต่อเนื่อง ทุกค่าบนนี่เลยลบ8ถึง8ตัวนี้ถูกต้องผ่าน 2 คุณดิฟมาดิ f prime x เท่ากับเท่าไหร่ตบ2ส่วน3ลงมาเป็น x กำลังลบ1ส่วน3จัดสวยๆหน่อยเป็น2ส่วน3 x กำลัง1ส่วน3สังเกตว่ามันเป็นตัวส่วน x ห้ามเป็น0แต่ปรากฏว่ามันหาค่าไม่ได้มันมีจุดหนึ่งที่หาค่าไม่ได้บนนี้บนลบ8ถึง8นั่นก็คือ x เป็น0นั่นเอง ก็บอกว่ามี x ที่หาค่าไม่ได้ บนช่วงอะไร เปิดเนี่ยลบ8ถึง8เพราะฉะนั้นสรุปเลย สรุปทันทีเลย ไม่มีค่า c ที่ทำให้ f prime c เนี่ยเท่ากับ fb ลบ fa ส่วนด้วย b ลบ a เนี่ยเสร็จแล้วเหตุผลถ้ามีจุดใดจุดหนึ่งหาค่าไม่ได้สักตัวหนึ่งปั๊บเราจะไม่สามารถหาค่า c ที่อยู่ระหว่าง a กับ b ได้เลย ซึ่ง a กับ b มันก็คือลบ8กับ8นั่นแหละ เสร็จละ ทีนี้ดูตัวอย่างที่ 3 คุณลอกโจทย์เหมือนเดิม ข้อนี้จะง่ายๆหน่อย ผมต้องการยกตัวอย่างสิ่งที่ทำไม่ได้บ้าง ให้ fx เท่ากับ tan x เมื่อ x เป็นสมาชิกช่วงปิดของ 0 ถึง pi จงหาค่า c ที่ทำให้ f prime c เท่ากับ fb ลบ fa เนี่ยส่วนด้วย b ลบ a เหมือนเดิม ข้อ 1 นะ fx เท่ากับ tan x tan x นี่คืออะไรเนี่ย นี่คือ sin x ส่วน cos x และถามว่า cos ห้ามเป็นอะไร นั่นคือตัวส่วนห้ามเป็น0เมื่อตัวส่วนห้ามเป็น0ถามว่า cos เป็น0ที่เท่าไหร่ ที่ pi ส่วน2 x ต้องไม่เท่ากับ pi ส่วน2และมีคำถามว่า pi ส่วน2เนี่ยอยู่ในนี้ไหม อยู่ระหว่าง0ถึงพายพอดีเลยเพราะฉะนั้นมันไม่ต่อเนื่องก็คือว่า มี x เท่ากับพายส่วน2ทำให้ tan x หาค่าไม่ได้ บนช่วงปิด0ถึงพาย โอเคเนาะผมก็สรุปเลยแล้วกันว่าเพราะฉะนั้นไม่มี ค่า c ที่ทำให้ f prime c เนี่ยเท่ากับ fb ลบ fa ส่วนด้วย b ลบ a นี่คือบางกรณีที่หาไม่ได้มาตั้งแต่เริ่มแล้วเมื่อกี้2ข้ออันนี้ข้อ1โอเคจบละ ตัวอย่างที่ 4 <coughs> ให้ fx เท่ากับ x กำลัง3บวก1จงแสดงว่า fx สอดคล้องเงื่อนไขของทฤษฎีบทค่าเฉลี่ยบนช่วงปิด1 2และหาค่า c โอเค 1 ผมบอกว่าอะไร fx เท่ากับ x กำลัง3บวก1ต่อเนื่อง ทุกจุด บนช่วง นี่1 2เหตุผลก็คือว่ามันเป็นฟังก์ชันพหุนามมันต่อเนื่องทุกจุดอยู่แล้วด้วยโดเมนของมัน 2 f prime x คืออะไร เท่ากับ 3x กำลัง2คุณดิฟปกติเลยนะ ก็ หาค่าได้ ทุกจุด บนช่วงเปิด1 2เนี่ยแหละโอเค แสดงว่ามันต้องมีค่าตรงกลางระหว่าง1กับ2นี่แหละ โอเคเนาะพอ3ผมก็หาค่า c ไป f prime c เท่ากับเท่าไหร่ fb b ในที่นี้คือ f2 เนี่ยแหละ ลบ fa f1 ส่วน b ลบ a นี่ไง คุณก็ใส่เลขเข้าไปดีว่า f prime c คุณเอา c ใส่เข้าไปใน f prime 3c กำลัง2เท่ากับ f2 เอา2ใส่เข้าไปในสมการเริ่มต้น8บวก1 9 f1 เอาไปใส่ในสมการเริ่มต้น2ส่วน1อันนี้ก็คือ7นั่นเอง โอเค c กำลัง2เท่าไหร่7ส่วน3เพราะฉะนั้น c เดียวคือจริงๆแล้วคุณจะได้ บวกลบรูท7ส่วน3นะ แต่มันมีประเด็นว่าไอ้ค่าลบอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้น คุณก็เลยต้องตอบค่า c ว่าไอ้ที่อยู่ระหว่างคือ square root ของ7ส่วน3นั่นเอง เสร็จแล้ว จบทฤษฎีบทของโรลและทฤษฎีบทค่าเฉลี่ย